เกิดเรื่องแล้วค่ะลอรี่เดินทำหน้ากุ้มใจอยู่ตามถนนนะเรียกแม่แล้วเนี่ยลอรี่จะขอออกจากเกาะบอกว่าอยากจะไปเผชิญโลกนะคะอยู่ที่นี่ก็มีความสุขดีไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่อยากจะลองไปที่อื่น อยากจะไปมีเพื่อนใหม่ๆไม่ได้ ไม่ให้ไปนะ จริงด้วยฉันยังมีอะไรต้องทำที่นี่นี่นาพอเราบอกว่าอย่าเพิ่งไปเขาก็เลยเขายังมีอะไรให้ทำอีกตั้งเยอะแยะอยู่ต่อดีกว่าโอ้ยเขายังชั่วลอรี่อย่าไปเลยนะสุดที่รักโอ้โหเปลี่ยนชุดน่ารักเลยนะคะ ยิ้มหวานให้ลอรี่สักหน่อย โอ้ยใจหายหมดเลย เมื่อคืนนะคะแม่เปิดเกมมาตอนกลางดึกค่ะแล้วเขาบอกว่า จะชวนให้แม่ไปงานแต่งงานให้นั่งเครื่องบินไปนะคะเดี๋ยวลองดูซิว่ายังไปได้อยู่หรือเปล่านี่นะคะเขาบอกให้เราไปที่ Half Island นะคะดูซิว่าเราทำได้ไหม บินแล้วค่ะแล้วใครจะแต่งงานกับใครล่ะแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อุ๊ยถึงแล้วนะคะข้างหลังเห็นสีฟ้ากับสีชมพูนะเป็นคุณอัลปาก้ากำลังจะแต่งงานกันอุ๊ยอะไรเนี่ยนี่จะต้องเป็นคู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวแน่ๆเลยค่ะแล้วแม่ก็มาเป็นพยานเหรอแม่มาเป็นแขกที่ร่วมในงานนี้เขาจะให้เราช่วยในงานแต่งงานนี้นะคะได้เลย เข้ามาแล้วนะคะในสตูดิโอนะคะที่จะจัดงานแต่งงานเจ้าสาวนะคะชื่อว่าริสแล้วก็คนนี้นะคะเจ้าบ่าวของฉันสุดที่รักชื่อว่าไซรัสนะคะอ๋อเขาคือคู่ที่แต่งงานกันไปแล้วค่ะแล้วเขาต้องการจะมาถ่ายรูปที่นี่ในวันฉลองครบรอบแต่งงาน ซึ่งเขาทำอย่างนี้ทุกๆปีนะคะโอ้โหคู่นี้น่ารักกระจุกกระจิกหวานแหววมากเลยมัวแต่อยู่ในโลกสีชมพูกันสองคนนะคะลืมแม่ปูเป้ไปเลยรูปที่เขาต้องการจะถ่ายในปีนี้นะคะเขาอยากจะถ่ายรูปแบบว่าเหมือนกลับไปอยู่ในงานแต่งงานของเขาเองเลยเขาต้องการให้เราจัดสถานที่ให้นะคะโดยที่ธีมงานเนี่ยเป็นสีชมพูขาวดูสิว่าเขามีเฟอร์นิเจอร์อะไรให้เราบ้างโอ้โหมีเก้าอี้สุดแสนโรแมนติกนะคะดอกไม้ ดอกไม้เราต้องจัดเยอะๆเลยค่ะ เอาไหม ส่วนเฟอร์นิเจอร์อื่นๆนะคะก็ต้องเป็นของเราเองแล้วล่ะเดี๋ยวดูซิว่าแม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรบ้างที่เหมาะกับงานแต่งงานของบ่าวสาวคู่นี้เรามีโซฟาสีชมพูน่ารักน่ารักนะคะเราเอามาใช้อีกค่ะ เพิ่มดอกไม้เข้าไปอีกนะคะตั้งแจกันที่พื้นขอเพิ่มต้นสนด้วยความโรแมนติกสัก2ต้นเอาของออกมาตั้งเยอะแยะแล้วนะคะเรามาเริ่มจัดกันก่อนเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะคุณเจ้าบ่าวเจ้าสาวไปยืนรออยู่ที่มุมห้องกันได้ไหมคะ รออยู่ตรงนี้กันนะ ย้ายที่อีกหน่อยนะจ๊ะ ดอกไม้อู้ฟู่แบบนี้นะคะน่าชื่นใจมากเลยคิดว่าเจ้าสาวต้องชอบแน่ๆตอนนี้นะคะแม่ก็แต่งห้องด้วยดอกไม้และต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะแล้วก็มีนกฟลามิงโก้มายืนด้วยคู่นึงแต่คิดว่ามันน่าจะต้องมีอะไรอีกนะ ดูสิคะว่าเรามีอะไรที่เหมาะกับงานแต่งงานบ้างเทียนดีไหมคะโรแมนติกดี หอยอันนี้ก็สวยดีนะคะลองเอาไปก่อนเผื่อวางแล้วจะเก๋ สวยไหมคะถ้ามีหอยแม่ว่าเทียนน่าจะสวยกว่าเนาะ ที่เกาะนี้นะคะก็เป็นสตูดิโอสำหรับมาถ่ายภาพนะคะซึ่งแม่ชอบมากเลยนะคะเล่นสนุกมากเราสามารถมาตกแต่งห้องแบบไหนก็ได้แล้วเฟอร์นิเจอร์ที่เรามีอยู่ชิ้นเดียวนะคะเวลาเรามาอยู่ที่นี่นะเราสามารถกดให้ออกมาเยอะๆๆๆได้เลยอย่างกระถางดอกซากุระเนี่ยค่ะจริงๆแล้วแม่มีอยู่แค่ชิ้นเดียวนะแต่พอมาถึงเรากดใส่ใส่ใส่เข้าไปจัดเต็มได้เลยจะกี่กระถางก็ได้สถานที่ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะแม่จะลองดูว่าเราสามารถเปลี่ยนชุดได้หรือเปล่าจะได้ใส่ชุดสวยๆมาร่วมงานแต่งงานค่ะได้ไหม อ๋อเปลี่ยนชุดไม่ได้นะคะเลือกชุดมาได้แค่เอามาตั้งโชว์แค่นั้นเองตอนนี้ก็น่าจะพร้อมแล้วนะอ่ะคุณเจ้าบ่าวเจ้าสาวลองมายืนกันหน่อยสิคะ เวลาอุ้มขึ้นมาเขาก็จะดิ้นกระเดวกระเดวกระเดวน่ารักจังเลยดูสิคะ เอ้าหยิบดอกไม้ออกมาจ้า หันหน้าหาเจ้าบ่าวหน่อย โอเคหรือยัง เรียบร้อยแล้วนะคะฉากถ่ายภาพที่แม่เซตให้เขานะคะคิดว่าทุกอย่าง perfect แล้วนะเต็มไปด้วยดอกไม้สีชมพูขาวนะคะอบอวลไปด้วยความโรแมนติกให้คุณเจ้าบ่าวเจ้าสาวยืนมองหน้ากันอย่างนี้เดี๋ยวแม่จะถ่ายเขาสองรูปนะคะรูปหนึ่งจะไม่มีแม่ให้เขาถ่ายโรแมนติกกันแค่สองคนแต่อีกรูปหนึ่งแม่จะมาถ่ายด้วยค่ะ จัดมุมให้สวยงามแม่หายไปก่อนนะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวมองกล้องหน่อยค่ะ ใช่แล้วถ่ายแล้วนะ1 2 3ขออีกรูปซูมใกล้ๆนะคะยิ้มหวานเลยค่ะ1 2 3ต่อไปก็จะเป็นรูปที่แม่ปูเป้เข้าไปถ่ายด้วยนะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวนั่งบนเก้าอี้สวยๆเลยค่ะเดี๋ยวแม่ปูเป้จะไปอยู่ข้างหลัง เอา ทุกคนบังแม่ปูเป้มิดเลยงั้นเราต้องถ่ายมุมสูงซะแล้วล่ะนะ มองกล้องหน่อยค่ะ สวยมากมุมนี้สวยมากทุกคน นิ่งๆไว้นะ 1 2 3อ้าวคุณเจ้าสาวทำไมหลับตาล่ะคะถ่ายใหม่นะคะ1 2 3สวยงาม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะได้รูปสวยๆให้คู่รักสุดแสนโรแมนติกเรียบร้อยแล้ว โอ้โหเขาบอกว่าชอบรูปที่แม่ถ่ายมากเลยค่ะโอ้โห ชอบเป็นที่สุดนะคะลิสสุดสวยนะคะได้ให้ของขวัญแม่เป็นการตอบแทนที่มาถ่ายรูปให้เขาวันนี้ด้วยแล้วก็บอกว่าถ้าพรุ่งนี้แม่ว่างนะกลับมาที่เกาะนี้มาเซตฉากถ่ายรูปให้เขาอีกได้เลย น่าสนใจนะคะไว้แม่จะมาถ่ายรูปให้เขาอีก วันนี้สนุกจังเลยค่ะคุณลุงไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาใหม่นะ ไปเราบินกลับบ้านกันดีกว่า กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะวันนี้สนุกจังเลยเนอะเอ้าน้องลอรี่ยังมายืนกวาดถนนอยู่แถวนี้เลยเมื่อกี้นะคะที่ริสบอกว่าให้ของขวัญเรานะคะมีอะไรบ้างมาดูกันโอ้โห เก้าอี้สวยๆเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็มีคริสตัลสวยๆรูปหัวใจนะคะ อีก10อันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะภารกิจสนุกๆในวันนี้อย่าลืมติดตามภารกิจต่อไปของแม่ปูเป้ในเกม Animal Crossing นะคะวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ